นี่น้ำมัน พี่อันนี้ปุ๋ยชีวภาพปะคะ
พรีเซนเตอร์
ต้นไม้มันสะสมเอาไว้ นะฮะ ทำยังไงเราจะได้ควันมันเราก็ใช้อุณหภูมิให้มันควบแน่น ถูกไหมถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศมันเยอะ ถึงจุดหนึ่งที่เราเรียก dew point หรือจุดน้ำค้างมันก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็พยายามลดอุณหภูมิปล่องมันลงมา ลดอุณหภูมิปล่องเตาถ่านลงมาให้มันได้เลยจุดน้ำค้างต่ำกว่าจุดน้ำค้างก็จะได้เป็นน้ำส้มควันไม้ออกมา
อันนี้หมายถึงต้นไม้ทุกชนิดหรือเปล่าคะ
ได้ครับได้อะไรเนี่ยที่เรามองเห็นรอบๆเนี่ยได้หมด ได้หมดเลย
ก็จะมีสารตัวนี้ทุกต้นใช่ไหม
นี่อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ ไม่หนีกันก็เหมือนกับคนฝรั่งคนไทยคนจีนคนอะไรเงี้ย
ขนาดนี้ต้นสักขนาดไหนคะที่จะได้แบบนี้
ต้องใช้ปริมาณในการเผาถึงจะได้น้ำขนาดนี้
อ๋อแล้วแต่การออกแบบถ่านแล้วการออกแบบเตา อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเขาชาวบ้านเขาเผาใช้เตา200 ลิตรแล้วก็ใช้ไม้ไผ่เป็นตัวควบแน่น ปล่องไม้ไผ่ตัวควบแน่นก็ได้สัก 2-3 ลิตร แต่ของผมนี่ใช้ท่อสแตนเลสแล้วก็มีน้ำเป็นตัวระบบหล่อเย็นข้างในก็
จะได้เยอะขึ้น
ถ้าไม้70 โลก็ได้ประมาณสักเกือบ20 ลิตรมา
ได้เยอะขึ้นมากเลย
ได้เยอะ มากกว่าเยอะ แต่ว่ามันต้องลงทุนเยอะ
เฉพาะไม้เนื้อแข็งนะคะ
ไม้เนื้อแข็งก็ได้ไม้เนื้ออ่อนก็ได้ไม้อะไรก็ได้แต่ว่าทางที่ดีก็คือความชื้นไม้อยู่หน้าประมาณสัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็นั่นหมายความว่าเราตัดไม้แล้วเราก็มาทิ้งไว้สัก 2-3 วัน ทิ้งไว้ในร่ม ทิ้งไว้ในร่ม
ในความจริงน่าจะเอาไอ้แบบพวกไอ้ที่เขา เวลาต้นพืชเวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จที่เขาก็ต้องเผาทิ้งอย่างเงี้ยเรามาใช้ไฟได้อะ
เราแนะนำว่าควรจะเป็นไม้ยืนต้นมันจะดีกว่า
อันนั้นเป็นเหมือนวัชพืชใช่ไหม
แต่จริงๆไม้เล็กๆเนี่ยไม้เล็กๆน้อยๆมันอะไรย้อน เราก็มาดูว่าแรงดันที่มันทำอยู่ที่เท่าไหร่เราควบคุมแรงดันได้ตัวโดยตัวนี้
ครับที่เขาใช้อันนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
มันเดี๋ยวคุยข้อมูลไว้ก่อนสนใจมาก
2 นาทีนะครับ เรียบร้อย
ไอ้เตาไมโครเวฟอ่ะ
ทำไมล่ะ
2 นาทีได้ชงกาแฟแก้วหนึ่ง
เหรอครับเคยลองแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหน
ครับผมอยู่กรุงเทพครับ
มาในงานนี้ดูจากอะไรมาถึงรู้
2 นาทีครึ่งครับ
ก็
ดูโทรทัศน์
ดูโทรทัศน์แล้วก็มีว่าจะมีการสนใจงานเปิดโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย
มีควันไหมครับ
อ๋อ
หลวงตาก็เอาน้ำมันเนี่ยมาเติมเครื่องดีเซลหลวงตาติดไงครับเนี่ยหมุน คือผมไม่ชอบสตาร์ทครับ นี่ถ้าจะเป็นน้ำมันเนนนะโอ้โหสุดยอดเลยก่อนเพื่อแยกไขมันทิ้งก่อนแยกกากก่อนไม่ใช่ว่าเรามีเติมแล้วเติมเลยไม่ได้นะครับ ก็มีน้ำมันไหลก่อน ส่วนใหญ่ก็จุดพลาสติกใส่
ข้างล่างมั้งนะ
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน อย่างนี้จุดข้างล่าง
แล้วก็เอา
เหมือนเตาถ่านทั่วไปแต่ว่า มันใช้ของแค่เนี้ยมันใช้ไม้แค่เนี้ยนิดเดียว
แล้วไอ้ขั้นตอนทำอันนี้มันทำไงอยาก
นู่น ไปถังเปลี่ยน
อ๋อ
ข้าว
ของศูนย์วิชาการบริการข้อมูล
อะไรมันอยู่ที่ทุนทรัพย์ ก็แพงขึ้น
เรื่องอะไรเรื่อง
ก็ทั่วไปค่ะ
มีคนทำ20 กิโลวัตต์ก็มีแล้วครับ
พลังงานทดแทนพวกอะไร
ใช่ค่ะรวมด้วยรวมแม้กระทั่งออกบริการหน่วยบริการเคลื่อนที่ด้วยออกมาให้บริการประชาชน
ไม่ฮะมอเตอร์ใหม่ครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้าครับ
ความรู้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปขอซื้อเข้ามา
ก็มีหลายแบบ
ทำไงเหรอหนูเอาเรื่องเผาถ่านหนูเอาเรื่องอะไรไม่ออกป่ะ
1,700 หมดนี่ก็ไม่ถึง5,000 นะครับ
มีค่ะก็มีค่ะนี่หนูก็เอาเตาชีวมวลไม้กับแกลบมา
ก็ 500 วัตต์นะครับ
แล้วก็มีเตาเผาถ่าน
ไอ้อยู่ริมนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เกิน500 วัตต์
วันนี้พี่เขายกมา
ทำไง
ก็จะมี
ของลุงมีเตาเผาถ่านเหมือนกันนะมันเผาเร็วศูนย์บริการวันหลังเผื่อมีอะไรจะได้ร่วมกัน แล้วมันก็ต้องเสียไอ้ตัวเตาไอ้ตัวถังตัวตะกอนเยอะ ใช่ไหมเสียเวลาแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะเพราะฉะนั้นหลักการของไบโอดีเซลต่อเนื่องก็คือ ถ้าเราใช้ไบโอดีเซลมันทำปฏิกิริยาเอสเตอร์ได้เร็วก็คือเราใช้อุณหภูมิสูงแรงดันสูงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมันก็จะเร็วขึ้นถูกป่ะ
เวลาพ่อไปบรรจุแคปซูลอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมี
ว่าไง
อุณหภูมิสูงแรงดันสูงเพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราก็จะมีถังตัวนี้แต่จริงถังตัวนี้มันต้องใหญ่นะ
น้ำมันอ่ะ
ค่ะ
ถังใส่น้ำมันพืช อันนี้ก็ถังผสมแอลกอฮอล์กับ
กับ
ด่าง นะเสร็จแล้วต่อ5ก็แล้วแต่เราแต่จริงๆตัวนี้มันต้องใช้ needle valve นะ
ไม่ต้องไปจ้างบริษัท
พอควบคุมอัตราการไหลเสร็จแล้วมันก็จะมาเข้าตัวนี้
ไม่บริษัทอัดเม็ด
มาเข้าเกียร์ปั๊มตัวนี้ตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันสูง
มันเป็นเม็ดแบบเตี้ยเนาะ
นะไอ้เกียร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ช่วยผสมน้ำมันเป็นระดับหนึ่ง เสร็จแล้วมันก็มาเข้าตัวท่อตัวนี้
โอ้ไม่บอกไปนู่นแล้วนี่นะ
<coughs> ท่อตัวนี้จะเป็นลักษณะของคอยสปริง แล้วภายในข้อคอยสปริงก็จะมีเป็นสปริงอีกอันหนึ่งพันซ้อนอยู่อีกทีหนึ่ง
แล้วมันคอยนานไหม
นานแล้วจ้ะ
หายเลย
ทีนี้เวลาน้ำมันมาไหลผ่านคอยสปริงข้างในเนี่ยมันจะเกิดการไหลแบบปั่นป่วนนะที่เราเรียก
โอ้ตั้งนาน
turbulent flow นะ
ไม่ใช่ว่า
มันก็จะเกิดการผสมกัน
เช้าจันทร์ก็บอกว่าเขาเป็นคนดัง
ทีนี้พอมาออกปุ๊บเสร็จแล้วตัวนี้ ออกจะผสมปุ๊บมันก็มาเข้าตัวนี้ check valve check valve ตัวนี้จะป้องกันการไหลกลับของน้ำมันมาผ่าน
ค่ะ
pressure gauge วัดแรงดันเสร็จแล้วก็มาผ่านท่อตัวนี้
จอดแต่นานสัก
ท่อตัวนี้จะยาวประมาณ60 เมตรเป็นท่อทองแดงพันวนรอบๆฮีเตอร์
ต้อง 60 เมตร
ก็ให้เราต้องการให้มันทำปฏิกิริยานานๆในนั้น นึกออกไหมปกติถ้าไบโอดีเซลมันทำที่ความดันบรรยากาศก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง40 นาทีแต่เราต้องการให้มันทำเพียง 3-4 นาทีเอง
อ่า
โอ้ยอาจารย์
นึกออกไหม
ค่ะ
เอ้ยหนักวิ่งไอ้กากมันร่วงที่บ้านไฟลุกบึ้มๆเลย
เพราะฉะนั้น เราก็ให้มันยาวประมาณ 60-70 เมตร ไบโอดีเซลก็จะล้างล้างต่าง
ถ้าเกิดอย่างนั้น
อันนี้มอเตอร์มันใหญ่
เอาพักออกเลยใช่ไหม
พอแล้วครับ
นึกออกไหมนี่เป็นแบบมัน
ไม่งั้นมันล้นหมด
นะอากาศพอโดนฮีเตอร์อันนี้เราเป็นชุด simulate นะพอโดนความร้อนปุ๊บอากาศก็จะมาดันเนี่ย วิ่งมาทางนี้ทีนี้วิ่งมาทางนี้ปุ๊บอีตัวนี้จะทำให้อากาศมันเย็น จริงๆมันจะมีน้ำหล่อเย็นอยู่ อากาศก็หดตัวเพราะนั้นมันก็จะทำให้ลำน้ำกระเพื่อมนะ พอลำน้ำกระเพื่อมตอนที่เราต่อตอนนี้เราใส่ check valve สองระดับคือตัวดูดกับตัวส่งเนี่ยมันก็สามารถจะดูดน้ำในลำคลองได้ นึกออกไหม เนี่ยไออาศัยหลักการกระเพื่อมของน้ำเนี่ยมันก็จะสูบน้ำในคลองได้ไอตัวนี้เขาเรียก Stirling engine แบบ ลูกสูบที่เป็นของเหลว อันนี้ก็ Stirling engine เหมือนกันอันนี้อากาศร้อนเหมือนกันหลักการอากาศร้อนเหมือนกัน แต่นี่ก็ใช้หลอดไฟเพื่อจะที่จะเห็นว่ามันเป็นชุดสาธิตนะแต่ถ้าเป็นชุดจริงอาจจะเตาถ่านเตาอะไรก็ได้ ให้ความร้อนหลักการเดียวกันคืออากาศร้อนมันก็จะมาดันลูกสูบมันก็จะมีทั้งอากาศร้อนและอากาศเย็นลูกสูบร้อนลูกสูบเย็นมันก็ดันให้ตัวนี้หมุน อีตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะไปทำอะไรอ่ะ สูบน้ำปั่นไฟหรืออะไรก็ได้ อันนี้ข้อดีของ Stirling engine ก็คือมันไม่ต้องมันใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงก็ได้ คุณมีถ่านคุณมีฟืนคุณมีอะไรได้
ใช้เนนได้ป่ะ
ฮะ
ใช้เนนได้ป่ะ
ได้ใช้เองก็ได้ใช้พระก็ได้
นี่เพื่อสายพานดึงมานี่นะ
เผาเนน
นึกออกไหม มันก็ ไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วว่างั้นเถอะอะไรก็ได้ นะมันก็ใช้งานได้เป็นเครื่องมือที่ใช้พลังงานทดแทนที่เราไม่ต้องพึ่งน้ำมัน นึกออกไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอน่าจะให้ความเอาใจใส่เพราะว่ามันจะมีการพัฒนาจนถึงขั้นใช้งานได้ในเชิงพาณิชย์และใช้งานได้จริงอันนี้เป็นแลบถามว่าได้ไหมมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ประสิทธิภาพยัง
ระดับสองไม่ได้เหรอ
ไม่ดี
แต่ดูแล้วทำยากนะ
ระดับสองระดับสาม ไม่ยากมันไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหว
ถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้รถบรรทุก 24 โวลต์นะฮะ เสร็จแล้วเรามาแกะออก มันจะมีโรเตอร์เนี่ยอยู่ข้างใน นะฮะโรเตอร์เนี่ย ปกติเนี่ยมันจะเป็นขดลวดอยู่ข้างในนะเราแกะออก เอาขดลวดโยนทิ้งไป เอาแม่เหล็กลำโพงอะฮะ
เราชั่งกิโลขายได้ไหม
ได้ฮะก็ประมาณ4 ขีดนะฮะ ก็ได้หลายตังค์อยู่100 กว่าบาท นะแล้วก็เอาแม่เหล็กลำโพงที่มันพอดีไซส์ฮะใส่เข้าตรงกลางอัดกลับเข้าไป นะแล้วก็ประกอบคืนเข้าไปใช้ได้แล้วฮะตัวนี้ก็เป็น gen ละ เป็น gen กังหันลมราคาก็ อย่างตัวนี้500ซื้อมา500ไปซื้อแม่เหล็กอีก1,000 บาทนะฮะ มาใส่ก็ใช้ได้แล้วแต่ปัญหาคือต้องหาแม่เหล็กที่มันพอดีกับมัน นั่นเอง นะฮะ ก็เนี่ยฮะวิธีทำ ง่ายที่สุด ถ้าตอนนี้เรากำลังหาแม่เหล็ก รถบัสนะฮะ รถบัสไดชาร์จของรถบัสนะฮะมัน24 โวลต์140 แอมป์มันจะได้ประมาณ 3,000 วัตต์ ถ้าพี่หาได้ก็เอามาทำก็จะได้กังหันลมตัว3,000 วัตต์ ต้นทุนไม่ถึงหมื่นนะครับ มันก็จะวัตต์ละ3 บาทอะไรนี้ มีแค่นี้ครับ ก็ไม่ต้องระวายสายใหม่เลยใช้ได้เลยระวายสายใหม่ เปลี่ยนแม่เหล็กอย่างเดียว
ออกเขาก็ไม่ยอมเมื่อวานเขาบอกต้องสัมภาษณ์อีก
เออดีดีดี
นี่ก็จะเป็นระบบไฟที่เราใช้โซล่านะครับ
อืมอืมอืม
คือให้พอประมาณแสงสว่างพอประมาณ
อืม
ห้องน้ำก็ใช้พอประมาณแล้วก็ ด้านหน้านี้จะเป็นตัวสเปรย์หมอกนะครับนี่มนต์มาดูครับ
อืม เมื่อกี้ได้แล้วได้สเปรย์แล้ว ได้รับสเปรย์บอกแล้ว
มันจะเป็น
ได้น้ำมนต์แล้วได้น้ำมนต์แล้ว
ละอองน้ำ ครับ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
ครับ วังน้ำเขียวครับดินลูกรังครับ
ต้องเฉพาะที่วังน้ำเขียวหรือที่อื่นก็ได้
ก็แล้วแต่ครับตรงไหนมีดินลูกรังมีอะไรพอ
อ่ะ ดินลูกรังอะนะใช้ได้นะ
ครับพอดินแดงๆพอย่ำได้ย่ำแกบได้นั่นเองครับ
อ่าขยำขยำแล้วมันโดนน้ำก็ไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะตากแห้งแล้วครับ
ตากแห้งนะอ๋อต้องตากแห้งกันนะ
ครับ ครับ
แล้วเวลาจะอาบน้ำอะไรก็ไม่มีปัญหา
ครับ จะปั่นน้ำออกมา
นะ แล้วคนก็ยังสนใจอยู่
อันนี้นิทรรศการนี้เราจะไม่เลิกจัดนะครับ
สนใจยัง
ก็จะ
นะอ๋อ
พวกอุปกรณ์นี้ก็จะอยู่ตลอดครับอุปกรณ์โซล่าอยู่ตลอด
น้ำโซล่าเดี๋ยวดูแล้วไอ้ลมทำไง
ลมเก็บใช้ได้ แผ่นแตกแต่ใช้ได้ วัดออกมาใกล้เคียงของใหม่
ใช้ได้ ใช้ได้ อ่า
อายุก็น่าจะใกล้เคียงกันเพราะมันไม่มีอะไรต่างกันเท่าไหร่
อ่า อย่างแผงหนึ่งเนี่ยมันมี
ออกประมาณ40 วัตต์ครับ
40 วัตต์
60 โวลต์ มันจะรับอยู่ที่ประมาณ36 โวลต์สูงสุด
36 โวลต์
ซึ่งถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่36 โวลต์เราก็ต้องใช้เครื่องมืออีกราคาเป็นหมื่นเอาไป
อืม
ควบคุมการชาร์จซึ่งเราไม่ใช้เราเอาแบตเตอรี่ 3 ลูกดีกว่า
แบตเตอรี่36 โวลต์มันตัวเท่าไหร่ สามลูก
ใช้แบตเตอรี่3ลูกเอามารับเลยพอดีเลยครับมันเหมือนมันโยนมาเลยรับพอดี
อ่า เดี๋ยวนี้ แบตเตอรี่ก็แพงนะ
แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่เก่าของรถที่ใช้แล้วครับที่ยังไม่เสื่อมครับ
เอาที่เก่านะ อ่า
ก็ลูกหนึ่ง
แล้วเนี่ยอย่าง อันนี้คือหนึ่งชุดนี่สองชุดถ้าไฟ
ชุดหนึ่งก็แผ่นหนึ่ง
นี่จะใช้ได้ กี่ชั่วโมง ต่อหนึ่งหลอดสมมติว่า
ถ้านับเท่ากันนี่นะ
ถ้าใช้สี่หลอดนี่ได้กี่ชั่วโมง อ่า
อย่างนี้มันไฟ20 วัตต์
อ่า
อันนี้ก็ประมาณชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับอย่างตากแดด 5 ชั่วโมงก็ใช้ได้5
อ๋อชั่วโมงต่อชั่วโมง
ชั่วโมงเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ โอเคต่อหนึ่งตัว
ครับ
ต่อหนึ่งแผง
ครับครับ อันนี้จะเป็นระบบที่หมุนตามดวงอาทิตย์ครับซึ่งพัฒนาไว้ก่อนที่จะมีแผงถูก
เออใช่
เพราะแผงตัวนี้นี่ ถูกมากเราก็เลยแต่ก่อนเราไม่มีแผงเราใช้แผง
อืม
monocrystalline อย่างนี้มาทำนะครับทีนี้เราจะทำให้แผงมันเข้มขึ้น
อืม อืมอืม อืม
ก็ไม่รู้จะทำไงดีก็เลยต้องใช้กระจกสะท้อนอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันยิงไปตรงกลางนี่จะเข้มมากได้ไฟประมาณ4 เท่านะครับ ของแผงนี้
อืม
แล้วก็เราก็ต้องติดตัวหมุนตามดวงอาทิตย์ด้วย ก็ระบบนี้ก็ใช้ง่ายครับใช้มอเตอร์ธรรมดา 300 บาทซื้อเติมมอเตอร์ไซค์หมุนนี่ครับ
อืม อืม
แล้วก็สวิตช์แสง ทั้งหมดสลิปแสงก็100 กว่าบาทครับวันนี้ใช้ของราคาในตลาดหมดเอามาทำ
นี่แบบเก่า
ครับ
แบบเก่าแต่อรรถประโยชน์ก็
แต่ว่าแผงนี้อายุมากครับอายุมัน 30 ปีขึ้นไปอายุทนมากครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ไอ้แผงมันเท่าไหร่
เขาเรียก monocrystalline
มันเท่าไหร่
แผงตัวนี้ราคาตลาดบ้านเรานะอยู่ที่ 2,500 แต่ถ้าเกิดนำเข้ามาอยู่ที่ประมาณ
2,500
1,200 ครับ
อืม อืม
1,200 จริงๆของราคาตลาดโลกตัวนี้โซลาร์เซลล์วัตต์ละเหรียญครับวัตต์ละ 33 บาทนั่นเองครับแต่ราคาบ้านเรายังขายวัตต์หนึ่งเป็น100
มันลง เอามันลงนะเอาลง
กว่าอยู่
อืม
ไม่ใช่ยาครับมันเป็นน้ำส้ม
ครับ นำเข้าภาษี 0% ครับโซลาร์เซลล์ แล้วก็จะมีชุดสูบน้ำนะครับท่านที่มาดู ครับ
ไอ้ฝาขวด
แต่ตอนหลังเราพบว่าเราเจอปั๊มรถ ปั๊มหม้อน้ำรถ
ใช่ใช่ ใช่ปั๊มหม้อน้ำ
น่าจะแรงขึ้น
แรงกว่า
แล้วก็เราก็พบว่าบางชาวบ้านเนี่ยเขามีปั๊มแบบนี้อยู่แล้วที่ใช้สูบน้ำบาดาล
อืม
แต่ว่าจะไปเปลี่ยนปั๊มก็มันก็ยากอีกเพราะเขาก็ซื้อมาแล้ว1,000 2,000แล้ว
ก็ เลยใช้
เราก็เลยเอามอเตอร์จักรยานนะครับ 24 โวลต์มาต่อตูดเลย
อืม อืม
ต่อตูดแล้วหมุนเลยครับ ก็สูบน้ำบาดาลได้เหมือนเดิมดังนั้นคนที่มีปั๊มสูบน้ำบาดาลอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรก็ซื้อมอเตอร์มาอีกคันหนึ่ง
เอามาเปลี่ยน
ต่อเลย
แต่ตัวนี้ ปั๊มน้ำก็ไปเอาเก่าๆได้ของรถ
เรามีเยอะครับตอนนี้เราก็สั่งเข้ามาเป็นของนำเข้ามาเป็นกงมาครับ
ก็มีเอาละ อืม
ราคาเยอะมาก
เสียงกงมันเท่าไหร่
1,500 ประมาณราคาประมาณ
1,500
1,500
ตัวนี้จะดีกว่า
ตัวนี้ก็จะทนทานกว่า
ทนกว่าอืม
กินแอมน้อยกว่าครับตัวนี้กินแอมมากเพราะว่าระบบมันแรงดันสูงตัวนี้กินแอมน้อยมากครับ
อืม อ่า อืม อืม
ประมาณ 10-20 วัตต์ก็หมุนแล้ว ตัวนี้จะสูบน้ำได้สูงประมาณ 20 เมตรปกติถ้าเป็นบ่อขุดบ่อปลอกนี่ก็จะเอาตัวนี้ลอยทุ่นลงไปเลย
อืม
เพราะตัวนี้ไม่มีแรงดูด
อืมอืมใช่
จะต้องแรงดูดได้ประมาณฟุตหนึ่งนั่นเอง ดูดขึ้นก็ส่งได้ถ้าส่งได้เวลาส่งนี่ยังจะส่งขึ้นดอยเนี่ยปั๊มมัน24
อ๋อ
โวลต์ก็จริงครับแต่ใส่ได้ถึง 48-60 โวลต์ก็ได้
อาจารย์
อืมอืม
เพราะถ้าโวลต์สูงรอบมันจะจัดขึ้น
รู้เหรอทำงาน เดี๋ยวไป4 โมง
รอบมันจัดมันก็จะ
เดี๋ยวไปข้างนอกลง5 โมง
ทำให้
4โมงอะโรงพยาบาล
แรงดันน้ำได้สูงก็ขึ้นได้สูงครับ
อืมอืม
เปิดโรงพยาบาล4 โมง
นี่ก็จะเป็นแปลงนาสาธิตนะ
อืม
ที่ติด นี่จะปลูกข้าวไว้นะครับ
อ่าฮะ
ก็จะทำเป็นนาสาธิตไว้ที่นี่ก่อนเป็นนาบกคือไม่ต้องมีน้ำขังมากแค่น้ำน้อยๆเนี่ย
แล้วไอ้ท่อที่มันเหงื่อซึมล่ะ
ท่อเหงื่อซึมนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดีแล้วครับ
ไม่ละมันพอเรามันอุดแล้วมันก็นะมันตันนะ
มันตัน ครับ ครับ
ตันทำอย่างนี้ดีกว่า
ครับอย่างนี้จะดีกว่า
อ่าดีกว่า
ก็ถูกกว่าด้วยครับ
อ่าอ๋อถูกกว่านะใช่ไม่ต้องฟัง
แล้วได้พื้นที่มากกว่า
ดีดีเป็นประโยชน์มากเดี๋ยว
ครับ ไปยัง
แล้วมีไอ้ เห็นวันนั้นดูในทีวีที่มีเผาถ่านเป็นใบไม้ เตาเผา
ข้าวกล้อง ข้าวกล้อง นี่มีหลายทีมครับนี่กำลังเก็บป้ายอยู่ ไว้ออกงานหลังอีก
อันนี้คือนามบัตรใช่ไหม ไม่นามบัตรไม่ได้ทำมา อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
แล้วก็กระเจี๊ยบแดงเอาไปทำน้ำมันเติมมอเตอร์ไซค์ได้ครับ
อ๋อเหรอ
เติมมอเตอร์ไซค์เติมรถเก๋งได้
เออนะ นมัสการ อันนี้มนต์นั่งตามสบายเลย แล้วเรารู้จักครูได้ไง
เรียนรุ่นเดียวกันครับ
นี่กระเจี๊ยบแดงเนี่ยเอาไปตากแดดนะครับพรุ่งนี้
เรียนที่จุฬานะ
วิศวะจุฬา
กระเจี๊ยบแดงเนี่ยตากแดดไว้ประมาณ10 วันนะครับ ใส่อันนี้สบู่ดำนะครับตากแดดไว้10 วันจะใส่
เราไปใส่อะไรด้วย
ผมใส่วีโก้ครับใส่วีโก้เลยครับ ใส่เลยครับ ไม่มีปัญหาคืออนุภาคนาโนนี่ลงหมดเลยครับระดับ10 วันเนี่ยต้องตากแดดนะตากแดดแล้วอะไรละเอียดละเอียดลงหมดก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากไม่ต้องกรองเพราะการกรองนี่ยุ่งมากครับเครื่องมืออุปกรณ์เสียหายยับเยินทำไปเยอะ สรุปแล้ววิธีกรองต้องใส่ขวดแก้วเท่านั้นขวดพลาสติกไม่ได้
แล้วพอตกตะกอนก็ริน
มันจะตัดโครงสร้างเองนะครับมันจะเรียงใหม่ แม้แต่น้ำกินเนี่ยก็ต้องตากแดดแล้วก็จะเรียงโครงสร้างใหม่ เป็นน้ำโมเลกุลที่
มันมีเหตุผลบอกไหมคะว่าทำไมถึงไม่ได้
ขวดพลาสติกแสงอินฟราเรดไม่ผ่าน
มันไม่ผ่าน
UV ไม่ผ่าน
มัน
ต้องการ UV
ใช่ต้องการให้มันเสมือนเป็นแสงอาทิตย์ทะลุทะลวงได้สูง ถ้าแก้ว
มันก็จะไป
มันก็จะไปตัดโครงสร้าง ตัดโครงสร้างจัดโมเลกุลใหม่
แล้วไอ้การสิ้นเปลืองมันลิตรต่อลิตรมันเท่ากันกับ
ประหยัดกว่าครับประหยัดกว่าประมาณ 30-40% ครับกินน้อยกว่า
คือ
ใช้แทนดีเซล
มันใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
ไม่ต้องไปผสมน้ำมัน
ไม่ต้องครับ
แล้วมันประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าครับแต่จริงๆแล้วเราเอาไปใส่เนี่ยใส่เป็นหัวเชื้อให้มันมีรสชาติหน่อยเครื่องจะเดินเรียบขึ้นแล้วก็นิ่งแล้วเร่งดีอัตราเร่งดีควันไม่ดำวิโก้ควันไม่ดำถ้าดีเซลเปล่าควันดำแต่ใส่สบู่ดำไปสักขวดสปอนเซอร์หนึ่งก็ควันไม่ดำครับ ก็คือกลายเป็นน้ำมันหัวเชื้อนะครับปกติที่เขาทำหัวเชื้อเขาก็ใช้พวกนี้ไปทำอยู่เหมือนกัน
ต้องใส่เยอะ
นะและอย่างพวกนี้ทานตะวันนะครับ ทานตะวันก็ส่งเสริมปลูกเยอะนี่เป็นพันธุ์ที่ปลูกต่อได้นะครับแล้วก็
จะไปทำ
ตากแดดเหมือนกันครับ
ดั
นข้างนี้
จะบีบก็ได้จะเจียวก็ได้เจียวเหมือนเจียวมะพร้าวนะครับเอามาใส่กระทะเจียวไฟอ่อนก็ได้น้ำมันแล้วก็เติมเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
เขาตากแดดใส่แล้วเติมได้หมดนะครับวีโก้ก็เติมได้ ผมเติมเองเลยครับ
น้ำมันคนที่ตากแดดก็ไปเติมได้
น้ำมันคนที่ผมกล่าวว่าวันหนึ่งวัดที่มีเตาเผาศพเนี่ยต้องเอาไปเติมวัดเจ้าอาวาสก่อน เติมรถเจ้าอาวาสก่อน
ใช่
เพราะรถคนอื่นเดี๋ยวมัน จะไปกัน
เอาน้ำมันคนเป็นๆนี่แหละ
ให้ประโยชน์ไม่ค่อยได้มาก
อันนี้ก็ปาล์มนะครับ
น้ำมันกระเจี๊ยบแดงเนี่ยครับกระเจี๊ยบแดงเนี่ยพอเอาไปตากแดดแล้วมันจะใสอย่างนี้เลย
ใสนะ
ไม่น่าเชื่อนะว่ากระเจี๊ยบ
ก็ทำเป็นเบนซินได้เลยโยม เอาเบนซินเติม
ตานี่เอาไปเติมรถเบนซินเติมมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้
เม็ดมัน
เม็ดนี่แหละที่เนี่ยแล้วเราก็เอาไปทำเป็น ทำชีวมวลก็ได้
แล้วหนึ่งขวดมันใช้ ใช้ประมาณกี่กิโล 4 โล
4 โลลิตรครับ
4 โล เมื่อเดี๋ยวนี้เราบีบได้มากเลยท่านน้อยกว่าเก่าแล้วได้น้ำมันมากกว่า
ทานตะวันกับกระเจี๊ยบอะไรได้
ดีมากเลย
เปล่าแล้วพวกนี้มันก็ไปทารักษาตัวได้
ทานตะวันได้2 โลลิตร
ใช่ใช่นี่เราไปทอดกินได้ไปนั่นได้
รักษาสารพัดเลยเนี่ย
อ๋อก็เป็นน้ำมัน
เลยครับ
เวลาคนกินนะโยม
ไปทอดไข่ทอดอะไรได้
วิ่งเลย วิ่งพลังวิ่ง
นั่นแหละครับ
ถ้านักวิ่งถ้าจะไปวิ่งแข่งนี่นะ
ครับ
กินอันนี้แล้วก็
กระเจี๊ยบแดงเนี่ย
นักกีฬาเนี่ย
เพราะประเทศมาลีเขาทำเป็นเบนซินขายแข่งกับเบนซินเลย
โอ้ดี
ที่อเมริกาใต้
กระเจี๊ยบ
หลวงตาทวีเจ้าแรกเอากระเจี๊ยบมาทำเบนซินครับ
นั่นแหละครับ ที่เขาคือนี่แหละครับ
ออกรายการมาบ่อยแล้วตอนนี้
แต่เม็ดมันก็เป็นส่วนที่เราไม่ได้เหลือส่วนเหลืออยู่แล้ว
เขาเมื่อก่อนเราเผาทิ้งครับ
ครับ
ก่อนทิ้งถมที่ครับ
เออ เออใช่
ครับ
แล้วก็กีบมันปีนี้ก็แพงอยู่ก็กิโลละ200ครับส่งไปไต้หวันหมดครับ
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ต้อง เดี๋ยวต้องสอน
ต้องมาทำกันแล้ว
วิธีทำปลูกแล้วก็จะได้
ครับ
ถ้าอยากเรียน
เข้ามาเรียน
รู้เรื่องจริงๆก็ต้องไปที่วัดพยัคฆราม
เอากระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ใช่ไหม
ที่แดนนะครับ
กลางคืนต้องเก็บ หรือว่าปล่อย
ไม่ต้องครับตากแดดตากลมอย่าไปยุ่งกับมันมาก
ก็ปล่อย อย่าไปยุ่ง
ทำแบบขี้เกียจขี้เกียจหน่อย
ถ้าไปยุ่งเขาจะเล่นตัว
ถ้าไปมองมันมากก็ไม่ได้นะพวกนี้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องปล่อยเขา
ไปดูก็ไม่ได้
โยมน้ำมันสบู่ดำเนี่ย
เนี่ย
พอบีบมาแล้วก็ให้มันตกตะกอนแบบนี้เลยพอทิ้งมันตกเองครับ
อืม
ในวิ
ตกมันก็อยู่
ธีแยกออกมาเราก็รินออกใช่ไหมพี่
แล้วก็ลินออกมาใช้ก็จะใช้เพราะน้ำมันสบู่ดำเนี่ยมันเติมเครื่องบิน
อืม
ปตท.ใช้อยู่ทุกวันต้องเติมตัวนี้ 2% เพราะปตท.ซื้อจากลูกศิษย์ผมลิตรละ 200
ครับ โอ้ คือ
ทานตะวันครับปลูกหลุมละเม็ดห่างกัน70
วันหลังได้ไปเยี่ยมที่วัด
เซนปลูกได้เลยครับ หลุมละเม็ดเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ ที่วัดเราส่งเสริมปลูกทานตะวันกันเนี่ยกัน
เฉพาะให้มันตูมก่อนคืนนึง ใส่น้ำ
อย่างจะเห็นรูปผมเนี่ย
ผ้าปลูกผ้าชุ่มชื้นก่อนให้มันตูมเป็น
เขาเก็บไปแล้วที่รูป
ออกหนอนนิดนึงก่อนแล้วไป
ที่มีรูปผมที่ไป
ไอ้ พื้นที่การปลูกเนี่ยโอ้โหต่อไร่มัน
ดอกประมาณ 40 เซนครับ
ผมไม่ มันได้เยอะอยู่ถ้า
ได้เยอะ
ปลูกต่อได้เรื่อยๆ
ทานตะวันนี่จะได้ต่อไร่500 ลิตรต่อไร่
500 ลิตรต่อไร่
ถ้าเป็นพันธุ์ของไทเกียหรือไอ้นั่นนะจะได้300 ลิตรต่อไร่
ต่อระยะเวลายังไง
ระยะเวลาหนึ่งหน้าเนี่ยนะครับ
หนึ่งวันฤดู
หนึ่งฤดูเนี่ยที่เขาทำ
มันวิสาขบูชาอาตมาจะ
ฤดูก็ปีหนึ่งนะปีหนึ่ง
ครับ
ปลูกต้นไม้
แต่สบู่ดำนี่เก็บทั้งปี
อ๋อมันเอากี่เดือนครับ
ถ้าเลี้ยงเก่งๆเลี้ยงด้วยถ่านก็3 เดือนเริ่มออกลูก
โอ้ก็เร็วนะ
ครับ
ผมไม่แพ้ปาล์มเนาะ